สบายดีพี่น้องสวัสดีครับผม วันนี้ก็สิมาซื้อเสื้อผ้าให้น้องเมฆเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อฝากไปลาวพี่น้องเลย ไปพี่น้องเข้าไปโลตัสกัน คุณแม่
สวัสดีค่ะ
คือได้มาเที่ยวโลตัสจ้ะวะ
ถ้าเด็กๆมาเล่นเล่นเฉยๆนี่แหละมันร้อน
ซื้อเสื้อผ้าฝากไปให้หลานนำเนาะ ให้น้องเมฆไปพี่น้องเข้าไป คือแท้วะ คือแท้วะ <laughs> มานาอยากเฮ็ดเองนะพี่น้อง รู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัสเด้อพี่น้องเด้อ ไป โอ้ กว้างใหญ่ไพศาล ขนม คือใช่ปะ เห็นของเล่นได้ป่ะเนี่ย อันแน่อันแน่เห็นแล้วป่ะเนี่ย เห็นแล้วป่ะเนี่ย <laughs> โอ้โห มันจะฮอดตรุษจีนเนี่ยพี่น้องเอ้ย จะถึงตรุษจีนแล้ว มันใกล้จะตรุษจีนแล้วเด้ มันก็เลยจะมีด้านแดงๆ ตรุษจีนก็จะมีด้านแดงๆนะพี่น้อง ตัวเท่าไหร่
เอา
มัน
149 บาท
อันนี้เสื้อไอ้หลานบ่
149พอดีบ้างตัวนี้ค่ะ
เท่าไหร่ก่อน
149
149
มาซื้อเสื้อซื้อส่งให้น้องเมฆเพราะว่าแม่เพิ่นน่ะอยากให้ป้ามนน่ะซื้อให้แม่เพิ่นฝากเงินมาพี่น้องก็เลยสิซื้อให้เพิ่นมัน
อันนี้คือชุดของใคร
น้องเมฆไงหล่อหรือเปล่าถ้าใส่จะหล่อไหม
โอ้ โอ้ก็นึกว่าตีใหญ่อยู่แล้ว
<laughs>
<laughs>
ใส่แล้วคงต้องหล่อ
โอ้แต่อันนี้299เลยนะ300ก็ว่าได้
สวยนะ
สวยผ้ามันดีไง
เขาเจ้า มีกางเกงใส่เนาะ
อันไหนก็ลิลลี่
บ่มีกางเกง
อ๋อมีกางเกงด้วย
ไม่เราต้องเอากางเกงต่างหาก
อันนี้ก็มีหมวกด้วยเป็นหมวก น้องเท่าเก็บไว้ให้น้องมานาเนี่ยมานาก็จะเอาน้องแล้วนะ ในอนาคตนะ ลิลลี่ระวังนะลิลลี่ดูดีๆ <laughs> อันนี้299 บาทโอ้อันนี้300กว่าเลยตัวนี้นะ
ตัวนี้สวย
ตัวนี้สวยดูสิ โอ้
แต่ว่ามันออกผู้หญิงไป
อ๋อ
ตัวนี้
เท่นะสวยนะ
เอาตัวนี้
ตัวใดเรื่อยๆ ตัวแรกนี่สวยเนาะเท่เนาะ
นี่ไงนี่ไง
เท่หล่อมาก ไหน โอ้ตัวนี้หล่อตัวนี้หล่อ
นี่เนาะ
เออตัวนี้หล่อเว้ย
ไม่พอเนาะ
แต่ราคาเท่าไหร่ดูราคา
เท่ากัน299
299เหมือนกัน
ดูกางเกง
ดูกางเกงหน่อยได้เสื้อแล้วเนาะ
เสื้อแล้ว
คราวนี้ดูกางเกงคราวนี้ เออห้อยไว้นี่เลยเพราะว่าเอาเข้าข้างในเดี๋ยวโยน <laughs> พี่น้องโอ้ทางนี้ก็เป็นอะไรล่ะพี่น้องสวยจังเลย299เหมือนกันอันนี้ของผู้หญิงพี่น้อง มานาเยอะแล้วเนาะ อันนี้ ซื้อให้น้องเมฆพี่น้อง แม่มันฝากเงินมาบ่
แม่น
เออ หายอันนั้นโอ้เก่ง พอดีว่าเอาลองคำนวณเบิ่ง
พอดี
ทำไมมันเหมือนผู้หญิงจังเลย
ใช่ อ๋อ
ไหน
ตัวนี้เกือบ400พ่อไม่เอาแพงไป้
โอ ต้น เออเอาหาเบิ่งไปเรื่อยก่อน ดูไปเรื่อย
บอกดูหาสิ
ใส่เป็นยังไง
สีเหลืองกับตัวนั้นเนาะ ใหญ่ไปไหม เบอร์2
ใส่อันนี้นะ
นี่
อันนี้249
เออโอเคอยู่นี่ ใส่กับตัวนี้ โอ้
<laughs> ก็เท่
โอเคหาอีกหาอีก
หาก็เท่ไหม
ให้มัน
รองเท้าอันนี้ก็ ออกแบบมาคือ Converse เอาพี่น้องเนาะ คล้ายๆ Converse ยังข้องใจอยู่แถวนี้อยู่ใช่ไหม
เอาสองชุดเขาบอกเอาสองชุด มันก็งามเนาะ
อันนี้ก็สวยแต่ว่าน้องเมฆมัน จะคับไปหรือเปล่า
ครับ นี่จะเอาแบบคอกลมๆ
แล้ว
อ้าว สวยสวยสวย
สวยตัวนี้เท่าไหร่
249อันนี้เบอร์3มาเบอร์2โอ้สวยนะเนี่ย
249 สวย นี่นะตัวที่สวยสวยคนละแบบ
เอากางเกงอีกตัวหนึ่ง
หืม
ขายาวบ่
เอากางเกงอีกตัวหนึ่ง ให้มันได้สองชุดไง มาเร็ว
เก่งเอาแบบไหน เก่งเอาแบบไหนคุณแม่ แบบนี้เหรอ แบบนี้ตัวเท่าไหร่
260
269ถ้าพ่อว่ามันตรุษจีนนะน่าจะออกแดงๆหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ต้องสีแดง
ต้องตามใจแม่เขา เขาอยากได้ให้ลูกเขาเท่ๆ
อันนี้ก็มีเข็มขัดก็มีนะครับผม เนคไทก็มี มันคืออะไรนะมันคืออะไร
เขาเรียกว่าสลาม ของเด็กเล่น
ใช่ เหมือนดินน้ำมันนี่ใช่ไหม
อ๋ออันนั้นเป็นหนัก
มันติดมือว่าล่ะว่าติดปานใดเนาะ อ๋อเล่นเราได้พี่น้องมันอยากเล่นแล้ว มันอยากเล่นแล้วบาดนี้ อันนี้ก็เป็นของ อันเอลซ่าป่ะเขาเอิ้นส้มนี่เนาะ ดิสนีย์ โอเซน เอาสรุปแล้วเอาจังไหนบ่เนี่ย ให้พี่น้องมึงดู
สรุปแล้วเอาแบบนี้แม่เพิ่นบอกคอยวิดีโอคอลกับแม่เพิ่น
อ๋อ
เอาแบบนี้เอาชุดขาสั้นอันหนึ่ง
ให้แม่เพิ่นเรียกเอาเลยเนาะ ยังถูกใจลูกเพิ่นพี่น้อง
เอาตัวนี้ชุดเท่อันหนึ่ง
สรุปแล้วรวมทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะบัดนี้
กับ800กว่าบาทนี่แหละ
อ๋อโอเคครับ
700 กว่าบาท
คำมันบ่พอคำมันเกินเขาก็ตื้มให้น้องก็ได้บ่มีปัญหาดอกเนาะ
บ่เติมมันจะออกดอกอีก
<laughs> ว่าไปอีก
บ่มีเติมละ
โอเคโอเคพี่น้องเอาพอดีมีสายโทรมาพี่น้องเอาพี่น้องวันนี้ขอที่เรียกเบิ้งรองเท้าข่อยเด้อพี่น้องคู่เก่าข่อยเบิ้งพี่น้องเลย พี่น้องเบิ้งคู่เก่าข่อยใส่ประหยัดแต่เด้อพี่น้องใส่จนมันขาดพุ่นน่ะ วันนี้คนจะหาเบิ้งไหมความมักอันนี้พี่น้องมักน้ำข่อยบ่เนี่ย งามเด้อล่ะ ทางไหน ไปเบิ้งกันนะ ไหน ไหนทางไหนอันไหนอันไหน
แล้วนี่ได้บ่มักบอก
ก็ว่าอันไหนเป็นข่อยใส่คือเอา
เอาแต่ผู้มักได้
อะไรเนี่ยแอปด้าบ่เนี่ย งามบ่แบบนี้
มันคือเท่าไหร่100กว่าบาท
189
แข็งนะ มันแข็ง
อันนี้ก็แบบเกือบแบบเป็นเกือบคีบ เป็นเกือบสูบ
มักเจอนั่นเอาตัวนั้น
ก็มักตัวนั้นนะข่อยนะ เลี้ยงเฮ้อนะมันงาม
ลองเอา
เบิ่งจะมาคือข่อยบ่
คู่นี้ปะ
กูนั่นเลยแหละ
ลองเหรอปะ
ข่อยจนว่าเอาออกมาไว้ข่อยสิเอาเรียกเขาเรียกว่างไว้หั่น
เอาก็ไปเอาใส่
เอา ไป นี่น้องตัวน่ะงามบ่พี่น้อง โอเค ไหน
คิงมาเลือกเอาในคิงเลยจะคู่นะ กูมีเกือบใส่เลือกเอาเนี่ย เอางามๆแน่เอาเพียงอันเท่า
ทางพุ่นกับโซนผลไม้เด้อพี่น้องเด้อ มาคู่ไหน
เอาลองใส่เกิบนะ
ต้องร่องเลยหรอวะ
ใส่เบอร์ยัง39บ่
40 กว่า
40บ่
ต้องร่องเบิง
ใส่ฮอด
พอดีปะ เป๊ะ
เออเป๊ะก็เอานั่นแหละ
พอดีเล่นมาละ เอาซะนั่นได้ร่องนะเอาเลย
เอาเลยเอาคนนี้แหละ เห็นเพิ่นบ่มีเกิบใส่ ถ้าน้าสาวบอกถ้าป้าสาวซื้อให้
ทางเพิ่นผู้นั้นบอกสิเด้ ไม่ต้องการอะไรน้ำใสอย่างเดียว
ถ้าน้าสาวบ่ซื้อให้ก็บ่ได้บอกได้พี่น้องบ่มีของบ่มีเกิบใส่
<laughs> อันที่เล่นอยู่นี้คือเราคิดตังค์แล้วนะครับ
ใช่คิดเงินแล้วค่ะร้านค้าทางเข้ามา
ใช่ ร้านค้า แมนมันเป็นร้านเพิ่นคิดไปเลยนะ
49 บาท
อันนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้นะครับผม โซนผลไม้สดๆกันเลยครับ มีแต่ผลไม้แบบ น่าอร่อยทั้งนั้นเลยครับผม ไปเลยน้องมนา น้องมนาคนสวยของพ่อ ผลไม้นี่โหสีสันสดใสมากพี่น้องครับแต่มีเสียงเพลงหน่อยนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นอาหารไก่พี่น้องเอ๋ย โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเลยลูกพ่อโอ้โหทำเป็นงูเลยใช่ไหมลูกได้ไข่พี่น้องครับ ทำเป็นงูเลยเนาะแต่มันดีนะมันไม่ค่อยติดมือเนาะ เน้นเหนียวมันไม่ค่อยติด แมนติดตามมันก็รูปออกง่ายนะ ไปดูไหม อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ครับผม แตงโม ไส้กรอกแหนมอะไรก็ว่าไป <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้อะไรมั่ง แต่ที่หลักๆเรามาซื้อเสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นหมึกทะเลครับผม ก็กินกันคืออะไรเอาเดี๋ยวนี้มีแซลมอนด้วยเนาะ แซลมอนก็มีด้วยนะ อันนี้ก็เป็นหมึกพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งพี่น้องครับ กุ้งสดๆล้อมรอบด้วยน้ำแข็ง อันนี้คือ ข้างปลาหมึกพี่น้อง ข้างปลาหมึกยักษ์ โอ้โห อันนี้คืออะไรลิลลี่ ตีนไก่ ตรงนั้นก็เป็นแซลมอนพี่น้องครับ โอ้โห พี่น้องตอนนี้โลตัสก็มีแซลมอนเหมือนกันนะครับผม แซลมอนแบบแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เหมือนกัน ว่าเป็นเพิ่งเห็นว่าโลตัสเฮาก็มีคือกัน อันนี้ก็จะเป็นโอ้โห ส้มพี่น้องเลยโอ้น่าอร่อยมาก สีสันสวยงามมาก อะไรอะไรอะไรหุยคืออะไร นี่ทำอะไรโอ้โหเป็นงูไปแล้วพี่น้องครับ เก่งมากเลย ไม่รู้ใครเป็นคนบอกเอาดาวมาผสมลิลลี่ได้บอกหรือเปล่า ทำเองเหรอ เออเอามาผสม เก่งมากเลยให้มันสวยงามเห็นไหม เอ้ยเก่งมากเลยลูกพ่อ อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็น มันเป็นหอมแดงพี่น้องเลยเทียม อะไร
ในขนมเทียน นั่นแหละบ่กินดอกเทียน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 
แฟบพี่น้อง
เอานมบุ
สันไลเขาย่างอยู่บอก
อ๋อยัง
เหลืออีกใช่ไหมโอ้ของชอบน้องมนาพี่น้องเอ๋ย
ไม่ให้กินต่อ
<laughs> แค่ห่ม ลูกอันนี้ไหม ฟักทอง ส้มโอ อันนี้เนี่ยเป็น
ไก่ไหว้เจ้า
ไก่
อะไรนะ
โอ้มาม่าอันนี้ลิลลี่ นี่มาม่า
เปรี้ยว เปรี้ยว
เออ
ว้า
ว้า
ว
ว เก่งจังเลยลูกพ่อ
เอาไปมันพอแล้ว
พอยัง
พอแล้ว
โอ้ย ผลสุดท้ายก็ขาดไม่ได้ของน้องมานา เอาพี่น้อง คิดเงินมาได้ฮะจักว่าสิจักบาทละพี่น้องเลย บ่นะ ออกมาแล้วพี่น้องออกมาจากโลตัสแล้วคอยน้องมนซื้อพิซซ่า อันนี้ก็คือของที่เขาได้เด้อพี่น้องเด้อไว้พรไม่คลิปหนาเด้อพี่น้องขอบคุณการที่ตามเสาไข่ไล่แค่ก็ได้รองเท้าให้ร้านได้เสียให้ร้านทั้งน้องเมฆทั้งลิลลี่แล้วก็ของบ่าวเพชรนำแนวอยู่นกินเฮาพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ